สวัสดีครับหมอคอมนะครับวันนี้เนี่ยหมอจะมาพูดเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยก็มีคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอเยอะมากเลยนะครับผมและอาการนอนไม่หลับจากความเครียดความกังวลคิดมากรวมไปถึงคนไข้ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับเกิดขึ้นนะครับผมในวันนี้เนี่ยหมอก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับจุดฝังเข็มที่หมอใช้รักษาคนไข้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยไปสามารถที่จะกดจุดเพื่อผ่อนคลายช่วยให้คุณเนี่ยนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเรามาเริ่มกันที่จุดแรกนะครับจุดแรกจะอยู่บริเวณข้อพับมือฝั่งนิ้วก้อยนะครับผมจุดนี้จะเรียกว่าจุดเฉินเหมินนะครับจะช่วยสงบเสียงของหัวใจได้นะครับผมและทำให้คุณนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะครับวิธีการกดเนี่ยเราก็จะ กดนวดคลึงไปประมาณสิบวินาทีนะครับผมแล้วก็ปล่อยกด ปล่อย กด ปล่อยไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผมครับจุดต่อไปนะครับจะจะอยู่บริเวณ หลังติ่งหูนะครับให้เราลากเป็นเส้นตรงไปไปบริเวณไหล่ผมนะครับผมเราเจอรอยบุ๋มนะครับแล้วจุดตรงกลางระหว่างจุดหลังติ่งหูกับรอยบุ๋มนะครับเราจะเรียกว่าจุดอันเหมียนนะครับผมดูยงดูตรงนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยบริเวณหลังติ่งหูนะครับให้เราลากเป็นเส้นตรงไปบริเวณไหล่ผมนะครับแล้วจุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างหลังติ่งหูกับไหล่ผมนะครับเราจะเรียกว่าจุดอันเหมียนนะครับผมวิธีการกดเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ เราก็จะกดนวดคลึงไปประมาณสิบวินาที แล้วก็ปล่อยกด ปล่อยกด ปล่อยไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเราจะรู้สึกตึงๆหน่วงๆนะครับแล้วก็จะผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมครับแล้วถ้าเกิดคนไข้ท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับหรือว่าปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆนะครับแล้วก็อยากที่จะเข้ามาปรึกษาทางคลินิกเรานะครับก็สามารถติดต่อทางช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ